อ่าครับพี่น้องครับวันนี้บ่าวศักดิ์ศรีสีพาพี่น้องมา รีวิวนะครับ การเฮ็ดบ่อปลาไหลนะครับ แบบง่ายนะครับ พี่น้องที่พี่น้องถามหาได้หลายคนนะครับ อยากเลี้ยงปลาไหลใส่กะละมังหรือว่ากระบะปูนไว้นะครับข้างๆบ้าน แต่ว่าเฮ็ดบ่อบ่เป็นนะครับมื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีสี มารีวิวนะครับ อยู่ฟาร์มของมินิตยานะครับปลาไหลน้ำใสแห่งใหญ่ของเมืองอุบลนะครับ พี่น้องครับมาเบิ่งวิธีกันเลยครับครับ สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับพี่น้องชาวปลาไหลทุกคนแล้วก็ผู้ที่สนใจเลี้ยงปลาไหลทุกคนนะครับผม อ่ามื้อนี้ก็บ่าวศักดิ์ศรีเพิ่นก็มา อ่ารีวิวการเฮ็ด บ่อ
ขอบคุณค่ะ
อ่าขนาดเล็กเลี้ยงปลาไหลนะครับ ซึ่งสามารถอ่าถ่ายน้ำได้ง่ายนะครับ อุปกรณ์ที่เฮามีก็คือ นี่แหละครับกะละมังเขาเอิ้นว่ากะละมังปูนนี่ครับกะละมังผสมปูนนะของเฮานี่นะครับ
ครับ ครับ
อ่าใบหนึ่งก็ห้าร้อยกว่าบาทเฮ็ดเท่าใดก็แล้วแต่หม่องเพิ่นขายนะครับ มีขายตามโฮมโปรโฮมฮับ
จะไปโดน
นะครับ
ครับ
แล้วก็ นี่แหละครับ สีฟ้านี่มันสิเวลาเฮาเอาปลาไหลลงไปใส่แล้ว มันก็สิให้ความสว่างให้เฮาเห็นเด่นชัดนะครับ
โอ้ถ้าใส่สีฟ้าแม่นบ่ครับ
ครับสีฟ้าก็สิดีแล้วแต่นี่ครับ แล้วแต่ผู้มัก
อืม สีดำสีฟ้าได้เบิด
ไม่ได้มักสีฟ้าสีด
ครับ
แม่นิดมักสีฟ้า
ำอันสีดำนี่คือมันถือค่ะ
ครับ
มันจะถือกว่าสีฟ้าสีฟ้านี่มันจะหกร้อยเจ็ดร้อยค่ะแต่ตัวนี้เขาซื้อมาจากพัทยาเนาะแค่
ครับ
สามร้อยกว่าบาทเดียวเนาะฟ้า
สี่ร้อยห้าสิบบาทครับ
โอ
สี่ร้อยฟ้ามันซื้อมาแต่ว่าแม่นิดนั่นอยากได้ตัวนี้ก็เลยบอกป้ามันเฮ็ดตัวนี้
้ ครับ
นี่มันแตกเนาะค่ะมันตกมันพายุเข้า
โอ้
บาดนี้เฮาก็สิ่งที่มีต่อมาก็คือ
ครับ
ก็คือขอรถนะครับ
คอตัวนี้แหละ
ขอรถคือสองนิ้วลงนิ้วนะครับ
ขอรถคือตัวใหญ่ข้างบนเนาะพ่อเนาะ
นี่นะครับ นี่ครับนี่ครับสองนิ้ว
สองนิ้ว
อ่าลดลงเหลือนิ้วครับ
ลดลงเหลือนิ้ว
ครับ แล้วก็เฮามีของงอตัวหนึ่งครับ
ครับผม
ของงอของงอของงอกับของงอนิ้ว
ครับ
ครับที่เป็นที่เป็นหมองออก
อื
นะครับ
ม
ลักษณะง่ายๆคือ
ตัวคือพ่อถืออยู่นี่คือตัวปล่อยน้ำบ่ครับ
อ่า
ตัว
อ่าแม่นครับ นี่เฮาก็สิมีบาดนี้เฮาก็สิสวมตัวนี้ลงไป
ขนาดหลายบันไดครับพ่อน่ะตัวที่พ่อจับอยู่
นี่นะครับ ตัวนี้สองนิ้วครับผม
อ๋อท่อปล่อยน้ำนี่ขนาดสองนิ้ว
แม่นสองนิ้ว
ครับ
คือแม่นิดมักสบายมักง่ายเลยบอกให้ป้าเอาอันนี้ใส่
ครับสองนิ้ว แล้วมัน
โอ
มันสิ้มีท่อข้างในอีกบาดนี่ท่อนิ้วหนึ่งครับสำหรับที่เฮาที่เฮาสิปิดตัวนี้นะครับ
ครับ
ตัวข้างในนี่
คือคือคือต้องปาดครับปาดเฮ็ดหยังครับ
ปาดเพื่อว่าให้น้ำมันไหลออก เพราะว่าตัวนี้มันสิเสมอกับตัวนี้นะครับ เวลาเฮาใส่ไปนี่
ครับ
มันสิจังซี่นะ
ครับ
เห็นไหมครับ นี่มันสิเป็นจังซี่
ครับ
นี่ครับ
สวมอยู่ในลักษณะแนวนั้น
ทางน้ำไหลมันสิทางน้ำไหลมันสิอยู่พี่
ครับ มันต้องติดกาวบ่พ่อ
อ่าที่กาวครับ ผมกำลังกำลังแก้ไขอยู่ตอนนี้นี่นะ มันสิอยู่ลักษณะจังซี่ครับ เห็นบ่ น้ำมันก็สิเข้านี่ครับเนี่ย น้ำมันก็สิเข้านี่
อ๋อ ครับพ่อ
ทีนี้เฮาก็สิมีท่อนิ้วหนึงเฮาก็สวมเข้าไปข้างในนี่เพื่อปิดน้ำไว้
ครับ
เวลาเฮาเวลาเฮาสิอ่า เวลาเขาสิปล่อยน้ำเขาก็แค่ดึงท่อนี่ออกมาแค่นั้นเองครับ
อ๋อนี่นะมันก็สิไหลลงตาม
น้ำก็สิไหลเข้านี่ครับ
ช่องน้อยๆ
แม่นน้ำก็สิไหลช่องนี้
ครับ แต่ว่าข้างในทางในนี่หันพอสิมีท่อนิ้วหนึ่ง
มีมีท่อนิ้วนึงเพื่อปิดเพื่อเป็นอ่าเพื่ออ่าเป็นไอ้ปิดปิดการระบายน้ำออก
อ๋อตัวลอกน้ำ
อันนี้นี่นี่ครับเพิ่นเอาไม้เบิ่งละ
มันสั่นมันสิสวมได้บ่บุ
ครับ
สั่นค่ะ
ได้ครับ
สำหรับปิดน้ำเป็นท่อชักนะค่ะว่าง่ายๆคือมันเป็นท่อชัก
โอ้
อ่าเดี๋ยวนะครับมันสั่น
มันสั้น
ครับ
เอาเอาออกมาเลยตีเอาตัวนี้ออกมาให้มันสุด
นี่ครับมันยุงสิเนาะ
ครับ
นี่นะ มันคือเข้าไปข้างในยังสิครับ
ไม่เอาออกมานี่เลยป้าเอามาสวมตัวนี้ก็ได้
อ๋อ
นี่นี่
มันมันนี่เอาออกมา เออ
อ่ะ
นี่นี่มันมันสีอยู่ข้างในสวมใส่กับตัวนี้นะคะเป็นท่อล็อกนี่
ครับ อ๋อขอเบิ่งไกลๆได้ไหม
มันจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ
อ๋อนั่นนะครับพี่น้องครับ
ไม่นี่ก็บอกว่าถือคนกระถามดูดู
นี่เพราะว่าทั้งรุมนี่มันเป็นท่อของงอขนาด นิ้วหนึ่งนะครับพอดีเอานิ้วหนึ่งใส่มันก็สิลอกน้ำกึบไปเลย
อันนี้อันนี้อธิบายอีกเรื่องนึงเป็นอย่างใส่ของงอของงอเพราะว่าตอนนั้นมินิโตน้ำออกไปข้างนอกนะคะเลยเป็นของงอเขาจะใส่ข้อต่อตรงก็ได้ค่ะ
ครับ ครับ อ๋อ
ที่มันเข้ากับตัวนี้นะค่ะที่มันที่มันปิดล็อกตัวนี้ได้จริงๆนะ
ครับ
นี่ล็อกน้ำแล้วนี่ค่ะ
ลอกน้ำแล้ว
แล้วแล้วตัวตัวไอ้นี่จะเป็นตัวกันปลาออกนะคะ
ครับ
ตัวนี้ค่ะพ่อเล็กคุณจะจะเฮ็ด
อืม
มันจะเป็นตัวกันปลาออกอันนี้ถ้าปลาตัวนี้สำหรับปลาตัวน้อยอนุบาลเขาก็ต้องกรีดน้อยๆด้วยค่ะเพราะว่าปลามันจะออกหู้นี่
ครับ
นี่ค่ะเขาจะใส่นี่
สวมใส่แล้วก็เอาตัวต่อนิ้วหนึ่ง
เวลาเขาปล่อยน้ำค่ะ มันยาวๆเนาะเอาตัวนี้ปิด
ครับ
เป็นตัวปิดน้ำไว้พอเราจะเราจะดึงออกน้ำก็จะจะลงออกไปเลยค่ะปลามันก็จะติด
โอ้
ปลาออก
ครับเป็นวิธีการ
แค่นี้เองค่ะง่ายๆ
ง่ายๆเนาะครับเนาะมีคนถามหลายอีดีครับ
แต่ว่าท่อที่กรีดนี้อย่าอย่ากรีดใหญ่นะคะสำหรับอนุบาล
แล้วก็
ครับ
น้ำมันจะออก
ครับขีดน้อยๆเนาะครับ
ค่ะกรีดน้อยๆยากจะได้ค่ะอนุบาลปลาหน่อยยากอยู่เพราะว่าลำบากมันจะออกตรงจุด
แม่นอยู่ครับแม่
ผ่านมาก่อน
ตัวนี้ก็ต้องจ่อให้ได้ขนาดเนาะครับ
เมี่ยนค่ะ
อ่าตัวจอเนี่ยเขาเอิ้นว่าโฮซ้อนะครับนี่
ครับ
มันสิมีขนาดซ้ำนี่แหละครับ บาดนี้คันเขาจอปุ๊บมันยังบ่ได้เขาก็ติดกระดาษทรายอย่างนี้ครับ
อ๋อถ้าจอมันแน่นเกินไปจริงๆบ่พ่อ
อ่าถ้ามันน้อยเกินไปเขาก็ติดกระดาษทรายจังซี่เขาก็ลบให้มันหมายความว่าให้มันเข้าได้นะนี่เขาก็จังซี่
อืม
นี่ครับตัวนี้เป็นตัวเจาะตัวนี้เขาเอิ้นโฮซ้อครับ
ครับ ติดกับกระดาษทรายอีกเทื่อหนึ่ง
นี่แหละขนาด ขนาด กับประมาณเกือบสองนิ้วนะครับเพราะว่ามันต้องน้อยกว่านะครับ แล้วก็เขาเอากระดาษทราย
อืม ครับ
จังซี่นะครับ
โอ้
ก็ให้มันลงได้ เพราะว่าตัวปากเนี่ยมันต้องอยู่เสมอกับตัวนี้เลยนะครับ
ครับ
นี่
ให้มันแน่นพอดีเห็นบ่พ่อ
มันต้องแน่นพอดีครับ
ต้องทากาวอยู่บ่ครับผม
กาวครับต้องเชื่อมกาวใส่พี่กาว พี วี ซี แทงครับฮือฮือซื้อเขาเอิ้นว่ากาวเหล็กก็ได้นะ
ครับ
อ่
ตัวนั้นซีเมน
กาว
าอีพ็อกซี่นะ
โอ
กาวซีเมนต์นั่นแหละ
้
ตัวนั้นซีเมนกว่า
ครับผม
กาวกาวซีเมนต์
อีบ็อกซี่สิแน่นกว่ากัน
แมนครับแมนแมน
ตัวนี้มันพุดได้
โอ้
นี่ถ้ามันยังบ่ได้เขาก็
แต่งไปเรื่อยๆขั้นตอนนี้สิบ่ใจฮ้อนนะครับนี่ไปเรื่อยๆ
แต่งไป ใจฮ้อนบ่ได้เพราะว่าถ้าหูมันใหญ่ปุ๊บมันก็เฮ็ดให้เฮามีปัญหา
โอ
เฮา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 
้
พลาดนิดเดียวบ่ได้นี่ครับมันก็ใกล้สิได้เลยเห็นไหมได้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 แล้วครับนี่
โอ้นี่ได้ละได้ละ
ป้า
เห็นบ่
บ่มีอันนั้นบ่ที่เป่าห่อนนะคะถ้ามีตัวเป่าห่อนมันจะต้องบุ๋มหมองนี้ลงมานะคะ
ครับ
นี่ครับนี่ นี่นี่นี่ครับเห็นบ่
แน่นเอียดเลยพอดี
นี่ บัดนี้เฮาก็สิใส่กาวเอาตัวนั้น นี่นี่นี่มันก็สิเป็นแบบนี้ครับบัดนี้ นี่ครับปึ๊บ
ครับ
อ่าเห็นบ่เอาท่อสัน
ตัวนั้นกันตัวนั้นกันมันบ่ได้
อันนี้ก็คือเป็นตะแกรงกรองอะนะครับ
กอง
ครับผม
น้ำมันก็สิไหลออกนี่
กองอันนั้นนะเวลาเฮาพอแล้วเฮาก็
โอ้
เวลาเฮาพอแล้วปุ๊บ
ครับ
เฮาก็ปิด
เฮาก็ปิดตัวนี้ลงไปปุ๊บ นี่
อันนั้นมันมันพอเลยพอสิ
อื มเพราะว่าตัวนี้นั่นตัวที่เฮาปิดลงไปนะครับพี่น้องครับมันสิมาคาอยู่ของอหม่องที่เฮาต่อเข้า
ใช่
แม่นของงออยู่หม่องนี้ครับหม่องขอรถเฮาลงมา
มานี่ นี่ครับนี่ นี่
เพิ่นถามกันจัง
โอ้ถามหลายคนแฮงเด้ครับนี่ก็ได้วิธีการ
นี่อธิบายบ่ถูกแม่นี่บ่แม่นสร้างเนาะ
แม่นครับผมกับอธิบายบ่ถูกคือกันเพราะบ่เห็นภาพ
แล้วเราทำมีอีกอย่างหนึ่งเนาะแม่นี่เป็นคนเป็นคนใส่เป็นงานเนาะอัน
ครับ
นี่ครับมันก็สิถอดออกมามันสิยุ่งสิเนี่ยครับ
มองมองนี่นี่ถ้ามีอีหยังกับป้าเขาเอิ้นว่าเป่าห่อนบ่ต้มห่อนบ่เขาเป่าให้มันอ่อนอันอันให้มันอ่อนแล้วเขาก็กดลงนะคะมันเป็นบุ๋ม
โอ้ใส่ใส่ใส่โลเวอร์เป่าให้มันเกิด
นี่ครับ โบเวอร์โบเวอร์
โบเวอร์ให้มันร้อนๆเนาะครับเนาะ
แล้วก็เขาก็บุ๋มมันลงนะ
นี่มันต้องมันต้องเสมอนี่พอดีครับนี่เห็นบ่
อ๋อ เสมอขอบพอดี
นี่เสมอปากพอดีเห็นบ่แต่งเฮากับแต่งเฮาใจห่อนบ่ได้เด้
อันนี้
ครับ
ต้องนั่งแต่งอีก
ครับมันก็ต้องนั่งค่อยๆแต่งไป
อ๋อ
มีซ้ำนี่ล่ะ
แต่งเสร็จแล้วเฮาก็ลงกาว
มีซ้ำนี่
ครับเป็นแบบง่ายอีหลีเนาะครับเนาะต้องแต่ว่าต้องอาศัยประสบการณ์
นี่นี่เบิ่งนี่ก็ฮู้ครับนี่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 มันยุ่งสิ เห็นบ่
ครับผม
มันก็สิปิดน้ำแล้ว
อ๋อ
นี่อันนี้เฮาก็กรองบ่ให้ปลาไหลเฮาออกไป
ครับตัวเทิงแค่เป็นตัวกรองซื่อๆเท่านั้น
แค่นี้เอง ใช่ ใช่
โอ้ยแบบง่ายอีหลีครับพ่อ
แค่นี้ครับ
ของแท้อีหลีนี่กำลังเห็นของแท้หลายๆคนถามหามื้อนี้เจอของจริงเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ
ครับ
กะละมังนี้
พี่น้องครับ
ครับ
ครับ
ถ้าถ้าอนุบาลตัวหน่อย
ครับ
อ่าเขาใส่ได้หาหกพันตัวค่ะกะละมังตัวน้อยๆนะตัวตัวอันหาหกเส้นนะคะ
อ๋อ ครับ
เนี่ยแต่ถ้าจะเลี้ยงจนโตเลยก็คือแค่สามร้อยตัว
แค่สามร้อยตัว
แต่ว่าใหญ่อีหลีเด้จังค่อยจังค่อยให้ได้สามร้อยตัวเพราะว่าถ้าเขาเลี้ยงแต่น้อยๆเขาใส่แค่สามร้อยตัวมัน มันจะแบบ มันหน่อยนะนะมันจะไม่ค่อยกินอาหารเหมือนกับมันโหวงเหวงมันอ้างว่างเนี่ยเขาใส่หลายๆอนุบาลจนกว่ามันจะโตแล้วก็ค่อยๆแยกค่ะ
ครับผม แยก อื
ค่ะค่อยๆแบ่งแยกค่ะ
ม ครับ
แทรกนิดนึงครับมันสามารถเลี้ยงได้จนฮอดนิ้วก้อยนี่ครับเพราะว่าทดลองแล้ว
ครับผม
เนี่ย
เพิ่นที่เพิ่นทดลองแล้วฮอดนิ้วก้อย
นี่ค่อยหาร้อยตัวได้
อ่า
โอ้
ถึงขนาดนิ้วก้อยเฮาเลย
เขาต้องค่อยๆแยกนะ
ครับเพราะว่าถ้ามันเกินนิ้วก้อยไปแล้วบัดนี้ถ้าเฮาใส่น้ำครึ่งนึงแม่นบ่ครับ
ครับ
มันสิกระโดดได้
โอ้ถ้าตัวใหญ่มันก็ต้องเฮ็ดบ่อใหญ่ขึ้นมาอีก
<laughs> แม่นบ่ใหญ่เฮาก็ต้องหาไอ้ นั่นแหละครับหาหาบ่อให้มันสมกับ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 กายภาพของมันนะ
โอ้ โอ้ครับพี่น้องนี่ชัดเจนเนาะครับพี่น้องเนาะนี่
อ่าคือ ครับนี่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 ครับก็ให้เบิ่งทางล่างก็อยู่แค่นี้ครับจังน้อยผมก็สิลงกาวครับ
ครับ อืม
อ่าส่วนทางนี้สิหันไปทางใดก็แล้วแต่เจ้าครับแล้วแต่ความสะดวก
ครับ แสดงว่าเฮาที่เฮ็ดแบบเป็นชั้นขึ้นมาแม่นบ่พ่อนี่
เออ ถูกต้องครับเฮ็ดแล้วนั่นน่ะไปถ่ายหุ่นก็ได้ครับที่ที่มีอยู่นั่น
อ๋อ ครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องไปเห็นภาพสั้นของอีพ่อนำ
ครับไปเบิ่งไปเบิ่งพุ่นเลยครับนั่น
ครับ
ไปเบิ่งทางผิดที่มันแล้วแล้วครับนี่มาเลยครับ
อืม ครับเฮ็ดแบบตัวมันแล้ว
ตอนให้อาหารนำก็ได้หรอกเดี๋ยวจะอธิบาย
อ่ะมาเบิ่งที่มันแล้วก่อนครับเป็นเป็นเดี๋ยวให้อาหารจังไปเบิ่งอีกที่นึงครับ
อ๋อ นี่บ่พ่อมีชั้นว่าง
นี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่มาเฮาเฮาสิให้เบิ่งนี่เวลาเฮาสิถ่ายน้ำเขาเขามาใกล้ๆอะไรครับ
ครับ
มันจะได้เห็นนี่นะเฮาก็แค่นี่สมมุติว่าเฮาสิถ่ายน้ำแม่นบ่
ครับ
เฮาก็แค่ดึงตัวนี้ออกเห็นบ่คำน้ำลงข้างล่างแล้ว
อ๋อ โอ้ผุดไปผุดแล้วครับน้ำเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่ง
ที่เขาใส่ที่เขาใส่ของงอกกับเพื่อการนี่แหละค่ะ
อ่า
อืม
ไว้ออก
อ่า
เออไว้ออก
ครับบ่ให้มันเชื้อแฉะหม่องปฏิบัติงานเฮาเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นครับเฮาสิหันไปทางใดแล้วแต่เฮา
ครับ ไปถิ่มอยู่ทางนอก
อ่าสมมุติว่าสมมุติว่าเฮาพอแล้วแม่นบ่ครับ
ๆครับ
อ้าวปิดอ่าปิดเลยครับ
โอ้แน่นล่ะ น้ำก็บ่ไหลล่ะ
บ่บ่ออกแล้วครับ
ครับ
เรียบร้อยแล้ว
อืม
เนี่ยครับแค่นี้
เปิดอันไหนให้เพิ่นเบิ่งทีละเปิดออกว่าเฮาเลี้ยงแบบใดอะไรกัน
อ่ะมาเบิ่งครับ
ครับ
นี่เด้ออ่านี่เบิ่งครับนี่นี่นี่เห็นบ่ที่บอกว่าที่เฮาเลี้ยง
อืม
ปลาอยู่นี่เป็นพันเลยค่ะ
ครับ
อู้หลายดีเนาะครับเนาะ
เราต้องใส่ให้มันเยอะๆก่อนตอนที่มันมันมันเล็กอยู่ถ้ามัน
ครับ
ถ้าใส่หน่อยมันบ่กินอาหารนั่นนะคะอันนี้คือเอียงก็ตะไคร้หล่อมไก่เนาะ
ครับ
นี่ค่ะบอก
ด่างล้อมไก่
ด่างหล่อมไก่เขามาให้เพื่อให้เขาอยู่เป็นที่อยู่อาศัยเขา
ครับ
เนี่ย
ตอนแรกเนี่ยบ่เห็นเลยเนาะ
บ่
บ่
พอดึงด่างล้อมไก่ออกอุ้ยครับพี่น้องครับ
เขาเขาใส่หน่อยบ่ได้เลยค่ะเพราะว่าเขาจะบ่กินอาหารนะ
โอ
เหมือนกับเขาอ้าง้ว่างยังไงบอกบ่ถูกค่ะ
ครับเขาจะอยู่เป็นชุมชนเป็นหมู่คณะคือจังคนนี่เนาะครับเนาะ
บอกง่ายๆว่าเป็นหม่องหลบภัยของเพิ่นนะครับ
ครับ อืม
เพิ่นต้องมีหม่องหลบภัยหม่องซ่อนตัวนะ
โอ
เพราะว่าถ้าเพิ่นอยู่โล่งๆเพิ่นจะค่อนข้างขี้ตกใจ
้ ขี้ตกใจ
อ่าแต่เฮาใส่นี่เฮาไปเห็นบ่เพิ่นสิเข้ามาซ่อนอยู่ในนี่
ครับ
เว้าภาษาไทยบ้านเฮา
ครับแป๊บเดียวเพิ่นก็เข้ามาแล้วเนาะครับเนาะ
เข้ามาหลบภัยเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นก็เข้ามาเองครับ
โอ้สุดยอดดีครับเป็น
เนี่ยมาเบิ่งเดี๋ยวคุณแม่เพิ่นสิอธิบายเพิ่นสิไปเฮ็ด
ครับเป็นแบบบ่อ
เอาตัวนี้ ออกมาแต่ย่ำใดเลยอ้อยออกแล้ว
นะครับ